มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรยอมพูดสถานะครั้งแรก มีคนคุยแล้วค่ะ จากกรณี ไอ จี ของคุณทิมพิธาได้โพสต์ผ่านทาง ไอ จี ชื่อว่าทิมพิธาเป็นภาพที่ทิมพิธาโพสต์ภาพคู่กับแอฟทักษอรน้องปีใหม่แล้วก็น้องพิพิม โดยระบุข้อความว่าดีใจที่วันนี้ได้เจอคุณ จนโซเชียลเองต่างจับจิ้นคู่นี้ลุ้นอยากจะให้เป็นคู่จริงสักทีนะคะ ล่าสุดค่ะแอฟทักษอรไปออกรายการของต้นหอมศกุนตลาชื่อว่าหอมปากหอมคอ โดยมีช่วงหนึ่งที่ต้นหอมได้ถามแอฟว่าสรุปแล้วตอนนี้มีคนคุยไหม แอฟก็ตอบกลับไปว่ายอมรับว่าคุยคุยค่ะ ต้นหอมถามว่าเป็น energy ให้กับเรา ซึ่งแอฟเองบอกว่าใช่ใช่ค่ะ คิดว่าจะมีแฟนอีกไหมหรือว่าไม่ได้ปิดกั้นใดๆ แอฟกล่าวว่าจริงๆแล้วตลอดเวลาไม่เคยปิดกั้นอะไรเลย แต่มันแปลกมากวันก่อนเพิ่งจะพูดกับเพื่อนสนิทว่าเฮ้ยแปลกนะ อยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเรามีทั้งเพื่อนแล้วก็คนคุยรวมกันเยอะกว่าตอนเด็กๆเยอะมากๆ ทำไมไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ พระเจ้าแกล้ง ทำไมไม่ไปอยู่ตอนนั้นตอนยี่สิบกว่าไม่ใช่ตอนสี่สิบ แต่พอเรากลับมาดูตัวเองก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าจริงๆ เป็น energy ของเราเอง เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสด้วยอะไรก็ไม่รู้ เป็น energy ที่คนมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่กล้าคุย เหมือนเรายังไม่ตกผลึกตอนวัยเด็กเป็นเรื่องเก็บประสบการณ์ รู้สึกเหมือนมันมาเริ่มตกผลึกตกตะกอนช่วงที่แอฟเอง ยอมรับว่าแอฟเองเหมือนเพิ่งเริ่มสตาร์ตตอน ยี่สิบเก้า เรารู้สึกมั่นใจมั่นคงเรื่อยๆจนถึง สี่สิบ เรามั่นใจจนถึงจุดที่เรามีความสุขความมั่นใจจนรู้สึกเบา เบาไม่ใช่หมายถึงไม่ให้ค่าคนอื่น หรือไม่สนความคิดคนอื่นที่มองเรานะ แค่รู้สึกว่าเรารับฟังด้วยความเข้าใจ เราก็พยายามปล่อยมันไป มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารู้สึกเบาขึ้น ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ พอรู้สึกเบามันเป็น energy คนเข้าถึงได้ ตอนนี้พูดตรงๆไม่ใช่แค่เรื่องผู้ชายมาจีบ ต่อให้เราอยู่ในกองเราเจอใคร คนก็สบายใจที่จะคุยกับเรา ต้นหอมถามว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะเชิญมาอีกครั้งหนึ่งมาคุยกัน แล้วก็จะถามว่าพัฒนาเป็นแฟนแล้วหรือเปล่า แอฟทักษอรยอมพูดสถานะครั้งแรกนะคะ หลังมีคนคุยแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ